ปัญหาใหญ่ที่ตัวแทนประกันชีวิตเจอกันก็คือเรื่องการแฟกเคลม มีบางครั้งตัวแทนเองก็มั่นใจนะครับว่าลูกค้าของตนนั้นไม่มีประวัติ เพราะฟังจากลูกค้าเล่ามา มันน่าจะแฟกเคลมได้ นั่นคือดุลพินิจของเรา แต่แท้จริงแล้วเนี่ยอำนาจการแฟกเคลม อยู่กับฝ่ายพิจารณาสินไหม การแฟกเคลมไม่มีกฎหมายบัญญัติบังคับให้แฟกเคลมได้นะ การแฟกเคลมเป็นเพียงบริการเสริม เท่านั้น ไม่มีกฎหมายใดๆบังคับได้เลยนะครับ เพราะกฎหมายบัญญัติไว้เพียงว่า บริษัทประกันต้องจ่ายสินไหมภายใน สิบห้า วันหลังจากเอกสารครบถ้วน ข้อที่สอง แต่บริษัทประกันมีสิทธิ์ตรวจสอบเอกสารหลังจากเอกสารครบถ้วนภายใน เก้าสิบ วัน เอาขัดแย้งกันแล้ว จึงมีกฎหมายข้อที่สามขึ้นมาว่า หากเกิน สิบห้า วันเป็นต้นไป บริษัทประกันยังไม่จ่าย บริษัทบริษัทประกันต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ประกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสินไหมคำนวณแบบลดต้นลดดอก ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้เด็ดมาก หากเกิน เก้าสิบ วันบริษัทประกันยังไม่จ่าย คปภ.จะปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท ปรับต่อวันละ สองหมื่น จนกว่าจะจ่าย เห็นไหมครับ ไม่มีบทใด ไม่มีกฎหมายข้อใดบังคับว่าให้แฟกเคลมเลย มันเป็นเพียงการบริการเสริมตัวแทนอย่าเด็ดขาดที่จะไปการันตี อย่าเด็ดขาด อย่าไปการันตีบริษัทหนูแฟกเคลมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่านะ จะลำบาก ไม่จริง ไม่มีบริษัทไหนทำได้ครับ มันประกอบไปด้วยอะไร มันมีเหตุผลอะไร บางบริษัท บางเคสแฟกเคลมได้ บางเคสแฟกเคลมไม่ได้ ก็เขาสงสัยไง มาดูนะครับ องค์ประกอบที่ให้บริษัทประกันอาจจะไม่อนุมัติแฟกเคลม หนึ่ง อายุผู้ประกัน ต้องดูนะครับ เด็กเกินไป อายุมากเกินไป พวกนี้มีส่วน สอง ประวัติของผู้เอาประกัน ประวัติสุขภาพผู้ประกัน สาม โรคที่ป่วย โรคบางโรคมันรอได้ เช่นตัวร้อยยี่สิบ ที่ที่รอคอยร้อยยี่สิบวันน่ะ หมวดนั้นน่ะมันรอได้ บริษัทประกันยังไงก็ต้องตรวจสอบ สาม ตัวแทน อันนี้สำคัญ ท้ายสุดก็คือผู้ประกันเอง โปร่งใสไหม ให้ข้อมูลครบถ้วนหรือเปล่า ตัวแทนกลัวกลัวขายไม่ได้หรือเปล่า แถลงความจริงหรือเปล่า ไปคีย์แล้วมันขึ้นไหม ตัวแทนส่วนใหญ่เมื่อได้ลูกค้ามา เร่งให้อนุมัติไวๆใช้กำลังภายใน ให้ทุกส่วนช่วย เพื่ออนุมัติไวๆ อันนี้ก็มีส่วนนะ ทำให้อนุมัติมันไม่ยากหรอกครับ แต่ตอนเคลมมันไม่ได้ง่ายเลย ประกันสุขภาพต้องแถลงทุกเรื่อง แม้กระทั่งเขาถามว่าก่อนหน้านี้คุณเคยไปพบแพทย์แล้วแพทย์สงสัยว่าคุณเป็นโรคนี้ และให้คุณมาตรวจและคุณไม่ไปคุณได้แถลงไหมนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งทำให้โมฆียะได้นะ นะครับ ดังนั้นอย่าไปการันตีนะประกันสุขภาพคนต้องซื้อบนความเข้าใจหากไม่เข้าใจอย่าขายให้เขามันจะเป็นปัญหาคุณน่ะจะลำบาก หัวคิ้วคุณจะชนกันเมื่อเกิดปัญหา ไม่มีบริษัทไหนดีกว่าใครหรอกครับตัวแทนสำคัญที่สุดเจ๋งที่สุดคือตัวแทนต้องเก่งต้องรู้กฎหมาย ต้องรู้เงื่อนไขให้ดี มิฉะนั้นมันจะเป็นปัญหา ท้ายสุดด่าบริษัท ตัวแทนก็ด่า ลูกค้าก็ด่า มันติดตรงไหนกันแน่ ถามว่าถ้ามันถูกต้องถ้ามันเชื่อถือได้ถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรตรวจสอบดีแต่เริ่มต้นมันจะยากไหมล่ะเขาต้องจ่ายอยู่แล้วเขารีบจ่ายอยู่แล้ว ไม่มีบริษัทไหนดีกว่าใครแต่ตัวแทนมันไม่เท่ากันอันนี้สำคัญมาก กล้าพูดความจริงไหม ฝากด้วยนะครับ อย่าการันตีใครเด็ดขาดนะขอบคุณครับ